กับความหวานนั่นเองครับ กรมอนามัยลุยแคมเปญลดหวานเพื่อชาติ ดันหวานปกติเท่ากับหวานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาที่เราไปทานหรือว่าไปสั่งเครื่องดื่มที่ตามร้านทั่วๆไปเราก็มีน้องๆคอยถามว่าเอาหวานเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่จะตอบว่าหวานปกตินะครับ หรือว่าก็
คุโมะ Organic Eucalyptus Room Spray สเปรย์ปรับอากาศจากน้ำมันยูคาลิปตัสออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามปกตินะครับ ล่าสุดกรมอนามัยเตรียมออกแคมเปญลดหวานเพื่อชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับนโยบายหวานปกติเท่ากับหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังคนไทยติด ความหวานหนักมากนะ เสี่ยงป่วยโรค เอ็น ซี ดี โดยเฉพาะพวกเบาหวานความดัน โลหิตสูงหรือว่าโรคอ้วนนั่นเองครับ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หลังจากนี้ถ้าเราสั่งเครื่องดื่มหวานปกติร้านค้าจะชงให้คือความหวานระดับเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสูตรเดิมโดยอัตโนมัติครับ เป้าหมายก็คือทำเพื่อปรับความคุ้นชินของลิ้นคนไทยให้รับน้ำตาลน้อยลงครึ่งหนึ่งในทุกแก้วที่ดื่มเป็นประจำครับ มีใครร่วมเข้ากับ การนำร่องนี้บ้างก็ต้องบอกว่า มี สี่ แบรนด์ดังเริ่มนำร่องเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Cafe Amazon ของปตท. โอ อาร์ นะครับ Inthanin จากบางจาก All Café Kudsan จาก CP All นะ แล้วก็ Black Canyon ด้วย รวมไปถึงน้ำดำอย่าง Coke ก็ขานรับนโยบายนี้เช่นกันนะ ออก Coke รุ่น original สูตรน้ำตาลน้อยกว่าออกมาเช่นกันนะ แล้วทำไมต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องบอกว่าพฤติกรรมคนไทยส่วนใหญ่ยังคงสั่งหวานปกติเพราะขี้เกียจคำนวณความหวานเนาะ แล้วก็ปรับให้ค่าตั้งต้นเนี่ยลดลงลงครึ่งหนึ่งจะได้ช่วยลดปริมาณน้ำตาลที่คนไทยบริโภคสะสมต่อวันให้น้อยลงนั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ สายหวานทั้งหลายอาจจะไม่ชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีน้ำตาลเพิ่มขึ้น ความหวานน้อยลงก็ยังไงดูแลสุขภาพครับ เพราะว่า น้ำตาลนำมาซึ่งโรคค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลอง พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีเพิ่ม